โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพันทดลองทุกสิ่งทุกอย่าง ครูบาอาจารย์ลัทธิไหนคำสอนไหนท่านก็ลองดูหมดทำทุกสิ่งทุกอย่างทดลองเอาตัวเองไปทดลองก็เหมือนกับวิทยาศาสตร์ ลองอดข้าวลองอดน้ำอดหลับอดนอนทำความเพียรอาหารที่เคยกินมากๆก็เคย อดอาหารจนแทบตายจนเห็นเนื้อเป็นกระดูก นี่เส้นหลังเนี่ยทะลุออกไป เป็นเส้นเอ็นขึ้นเหลือแต่กระดูกเนื้อหนังมังสาไม่มีเราจะเห็นปาง ทำความเพียร พอเป็นเพียรทุกกิริยา ก็คือยิ่งยวดไม่มีใครที่จะทำได้อดข้าวอดน้ำกั้นหายใจ นี่แหละพระพุทธองค์เกือบตายนั่นแหละ ก็จะตรัสรู้ธรรมใหม่ได้ หลังจากนั้นที่พระพุทธองค์เนี่ย ได้ทรงตรัสรู้ธรรมเนี่ย ก่อนที่ที่จะตรัสรู้ธรรมค่ำคืนที่พระพุทธองค์เนี่ยจะตรัสรู้ธรรมเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ย มารก็ได้ มา ขวางเขาเรียกว่าถ้ามารไม่มีบารมีไม่เกิดมารก็ได้มาขวางพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อ ว่าถ้าพระพุทธองค์เนี่ยตรัสรู้ธรรมหมดแล้วเนี่ยจะหมดจากอำนาจของตนก็ได้ไปขัดขวางก็ได้ยกตาทัพไป ทั้งยา มารเนี่ยเสนามารปริมาณของมารอย่างมารเขาว่ามีเยอะมากมายกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดของพวกนี้ก็เป็นเครื่องมือของมารทั้งหมด กิเลสมีพันห้าตัณหา มีร้อยแปด เป็นเครื่องมือของมารมารก็ได้ยกทัพเนี่ยมาทวงบัลลังก์กับพระพุทธเจ้าตอนนี้พระพุทธองค์จะตรัสรู้ธรรมขณะนั้นที่มารยกทัพมาน่ากลัวเทวดาทุกภพทุกภูมิเห็นนี่ก็หนีกัน ในที่เขาอ่านในตำรับตำราก็ว่าเทวดาทุกชั้นพรหมทั้ง ภพทุกภูมิแต่ละที่นี่ก็กลัวพญามารก็หนีไปสุดขอบจักรวาล หนีไปหลบมาพระพุทธเจ้านั่งอยู่คนเดียวไม่มีใครที่จะช่วยพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ มารก็ได้มาทวงคืนบัลลังก์มาทวงเอาบัลลังก์ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์ท่านก็ไม่ได้สะดุ้งกลัวท่านก็ทำความเพียรในจิตในใจไป ขณะ นั้นน่ะที่พระพุทธองค์เนี่ยสิ่งที่จะช่วยไปเทวดาทุกหมู่เหล่าเนี่ยต่างกลัวพญามารหนีไปเนี่ย ไม่มีใครที่จะช่วยได้พระพุทธองค์ได้นึกถึงอะไร ที่จะช่วยเป็นสิ่งที่อ่า เอาชนะพยามารได้พระพุทธองค์ก็ได้นึกถึงในเรื่องของที่เราสวดสรรเสริญเมื่อกี้ในบารมี สิบทัศของพระพุทธองค์เนี่ยนึกถึงคุณงามความดีบำเพ็ญเพียรมา กี่ ชาติตั้งแต่ยี่สิบอสงไขยแสนมหากัปหรือว่าเท่าไหร่ที่พระพุทธองค์ได้บำเพ็ญเพียรมาคุณงามความดีที่สร้างมา นึกถึงคุณงามความดีตั้งแต่มีทานบารมีเป็นต้นที่พระพุทธองค์สละทานอย่างยิ่งยวดโดยไม่มีใครทำได้นึกถึง ศีลบารมีของตัวเองนึกถึงเนกขัมมะบารมีนึกถึงปัญญาบารมีนึกถึงวิริยะบารมี นึกถึงขันติบารมีนึกถึงสัจจะบารมีแล้วก็นึกถึงอธิฐานบารมีแล้วก็เมตตาบารมีอ่า อุเบกขาบารมี บารมี ทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลนี่แหละคุณงามความดีที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ได้ทำไว้ได้ทำไว้ตั้งแต่ที่ ได้ อบรมบ่มเพาะมาหลายภพหลายชาติเนี่ยที่พระพุทธองค์มาก่อนที่จะตรัสรู้เนี่ย นี่แหละเป็นสิ่งที่มายืนหยัดเป็นสิ่งที่มาเป็นเกราะคุ้มกันเป็นสิ่งที่ พระพุทธองค์ให้เอาชนะพยามารได้นะนี่ก็คือบารมีสิบทัศทำไมถึงพาสวดบารมีสิบทัศนี่สิ่งที่จะบุคคลใดก็ตามถ้าอยากจะ นะ แต่เราไม่ถึงปรารถนาเป็นพุทธภูมิเหมือนกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทุกๆองค์เนี่ยจะชนะพยามารได้ต้องสร้างบารมีของพวกนี้มาบารมีแต่ละทัศแต่ละทัศนี่ทำอย่างยิ่งยวดนะ แต่เราไม่ถึงขนาดนั้นเราก็ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์แล้วก็กำจัดกิเลสอาสวะไปเราก็ไม่ต้อง ไปสร้างบำเพ็ญเพียรบารมีเหมือนกับสำหรับบุคคลที่ต้องปรารถนาพุทธภูมิเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในแต่ละองค์เนี่ยต้องสร้างบารมีของพวกนี้ไปเพื่อชนะมารชนะใจตัวเองเนี่ยสละออกให้หมดกิเลสเนี่ย เป็นเกราะกำบังเป็นเกราะตัวช่วยให้เอาชนะมารได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบารมีแต่ละอย่างเราทำไปการให้ ไม่ใช่ว่า เราไม่ได้ให้นะทำไมพระพุทธองค์ถึงบอกว่าโยมเนี่ย พระ เจ้าเนี่ยท่านบัญญัติให้ในเรื่องของธรรมบุญกริยาวัตถุสามก็คือตั้งแต่มีทานแล้วก็มีศีลแล้วก็มีภาวนาสามอย่าง ในบุญกริยาวัตถุสามอย่างก็คือทานศีลภาวนาแต่เวลามาถึงพระเราเนี่ยพระพุทธองค์ท่านตัดทานออกใน ไปศีลสมาธิปัญญาไปเลยในส่วนที่เราปฏิบัติท่านสละให้ไม่ให้เราทำทาน พูดถึงว่า ก่อนจะมานี่เราก็สละมาแล้วเนี่ย ที่ก่อนจะมาบวชสละมาหมดแล้วหน้าที่การงาน ตำแหน่งหน้าที่ทรัพย์สมบัติอะไรนี่เราก็สละสละมาแล้วลูกเมียภรรยาอะไรของเรานี่เราก็สละมาหมดแล้วบ้านรถลาบ้านช่องที่เขาวิ่งหากันอยู่ในแต่ละวันนี่อยากมีบ้านหลังโตๆมีรถคันใหญ่ๆมีที่เยอะๆมีทรัพย์สมบัติเยอะๆนี่เราได้สละออกมาหมดแล้วพระพุทธองค์จึงได้ ตัดทางไปเลยให้เราไปเลือกศีลสมาธิปัญญาเลยเราทำทุกวันที่นี้นี่ก็เราไม่ได้ไปแย่งเขาเราก็ถือว่าให้ทานไปแล้วเราก็สละไปแล้วหน้าที่การงานทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่ไม่เอาไปแล้วไม่ไปแย่งเหมือนเขาไม่ไปวิ่งหาเหมือนกับเขานี่ เราก็แสวงหาเท่าที่เราจะหาได้พอใจในสิ่งที่เรามีพอดีในสิ่งที่เราได้พอใช้ในสิ่งที่เราเป็นร่มเย็นในสิ่งที่เราเป็นอยู่อยู่แบบสมณะ ขบฉันแบบสมณะนอนแบบสมณะอยู่เรียบๆง่ายๆนอนการดินกินการทรายมีก็ใช้ไม่มีก็ใช้เนี่ยเราก็สลับมาแล้วไอ้สิ่งไหนที่เราไม่เอานั่นแหละถือว่าเราเป็นทานแล้ว ท่านก็เลย เพราะว่าเราตัดมาเยอะแล้ว ที่เหลือก็ เหลือแต่ตัวเองเหลือแต่ตัวเองต้องเป็นเพียรคุณงามความดีสร้างไปทำไปเนี่ยบุญกุศลต่างๆที่เราจะได้ทำไปเพราะฉะนั้นแล้วว่าในแต่ละวันในแต่ละคืนเนี่ยถึงเราจะอยู่ได้แบบไหนเราจะมาบวชด้วยสาเหตุอะไรก็ทำแต่ของเราเนี่ยนะ ยังไงช่วงเวลาที่เราอยู่ จะอยู่กี่วันกี่เดือนกี่ปีเนี่ยขอในแต่ละวันปัจจุบันเรา ทำให้ดีที่สุด อยู่ได้เท่าไหร่ก็ตามแต่กำลังบุญของเรา เราก็ทำหน้าที่ของเราทำหน้าที่ของตนของตนให้ดีที่สุดนั่นแหละเท่าที่เราจะทำได้เพราะฉะนั้นแล้วในการสวดมนต์ก็ดีในการเจริญสติก็ดีในการเจริญสมาธิก็ดี บำเพ็ญเพียรต่างๆเป็นสิ่งที่มีคุณมีค่าก็เรียกว่าเป็นทรัพย์ภายในไม่ใช่ทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายใน เป็นเครื่องประดับจิตประดับใจเราเราต้องทำ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านที่ได้ร่วมกันเจริญสติเจริญสมาธิ ในแต่ละวันสร้างคุณงามความดีไปเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้เราตั้งอกตั้งใจทำต่อไปในแต่ละวันจะมากจะน้อยแล้วแต่เหตุแล้วแต่การแล้วแต่เวลาแล้วแต่คนจะมีอินทรีย์บารมีความขยันความเพียรของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน นะใครอยากได้ก็ทำเอาไม่ว่าบังคับกันการเจริญกุศล การสร้างบุญนี่มันก็เกิดจากจิตจากใจที่เป็นกุศลก็เหมือนกับเราเกี่ยวข้าว ถ้าเขาไม่หิวแล้วเราไปตักใส่ปากให้เขาเขาก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรถ้าถึงเวลาเขาหิวเขาก็จะตักกินเองก็เหมือนบางคนเดี๋ยวไปสร้างคุณงามความดีไปบังคับคนนั้นคนนี้ต้องให้มาทำ สูญเปล่าคนจิตใจไม่เป็นกุศลคนไม่ อยากจะทำคุณงามความดีไปบังคับให้ตายเขาก็ไม่ทำนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเราเป็นคนที่ ตั้งอกตั้งใจก็ขอให้เราตั้งใจทำต่อไปเป็นอุปนิสัยที่ดีขึ้นไปโอกาสต่อไปก็จะงดการใช้เสียงก็ขอขอให้เราได้เจริญสติสมาธิ จนกว่าจะสมควรแก่เวลา